นี่ส่งงานดิบกันนิดนึงเนาะ ก็อันนี้เป็นคอเวฟร้อย นะครับ เป็นงานดิบยังไม่ได้เชื่อม นะครับ ก็ วันนี้ร้านอากอนปิดเนาะ ร้านขายมันปิดก็เลย แก๊สมัน มันเหลือไม่มากอะ่ะ ผม เนี่ยมันเหลือแค่ปิ่มปิ่มมันเนี่ย เห็นไหม อ่ะเห็นไหม โอเคนะ เออ ก็ไม่ได้หลอกกันหรอก เพราะว่าวันนี้มันปิดเนาะ วันอาทิตย์ด้วย ก็คือถ้าผมเชื่อมให้ก็ ผมว่าไม่เกิน สองคออะนะ แล้วก็ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าวันจันทร์มันจะปิดไหม เพราะว่ามันหยุดห้าวันนะเนาะ เออ ส่วนของ ตอนนี้เหลือคันไหนบ้าง ตอนนี้เหลือสกูปปี้ไอคันเดียว นะครับ จากนั้นผมก็จะเชื่อมแล้วก็ส่ง ทยอยส่ง แต่ใช้เวลาเชื่อมผมน่าจะประมาณสองวันก็เสร็จทั้งหมดแล้วนะ เจ็ดคอ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นงาน รอเชื่อม นะครับ ก็ น่าจะสองวันน่าจะเสร็จ นะครับ ถ้า ถ้าไอ้เครื่องเชื่อมมันไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่ามันมีอยู่แล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้มันแค่ผมไปเชื่อมให้มันติดกันเป็นเป็น งานดิบเนี่ย มันจะยังไม่ค่อยเชื่อมให้ผมเลย นะครับ ก็โอเคนะครับ รอกันหน่อยเห็นแน่นอนนะครับผม นี่แหละ มันไม่เกินห้าวันนี้หรอกนะ ที่หยุดกันเนี่ย ก็วันจันทร์อังคารวันพุธใช่ไหมอ่า ไม่เกินวันพุธแน่นอน ถ้าไปรษณีย์มันหยุดก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ แต่ว่า ต้องไปดูก่อนว่าพรุ่งนี้หยุดหรือเปล่า แต่ว่า เอาหลักๆเลยแล้วกัน ต้องไปดูพรุ่งนี้ก่อนว่าร้าน ขาย อาร์กอนปิดไหม ถ้าปิดก็อดนะครับ ต้องเลื่อนไปอีก แต่ว่าผมขอเวลาเชื่อมสองวันอะประมาณ นะ ไม่เกินนะ จะนั่ง จะนั่งทนเชื่อมให้ เพราะว่าเครื่องเชื่อม มันมีปัญหาครับ ก็ มันทำอะไรไม่ได้เนาะ ถ้าจะซื้อใหม่มันก็ไม่ใช่เรื่อง แล้วก็ถ้าไปซ่อม ถ้าจะเอาไปซ่อมก็ มันก็ จะกินเวลา นะครับ อ่ะ เนี่ยหมดละ ห้าคัน เฮ้ย หกคันดิ เนี่ยหกคันเหลือแค่นี้ละ นะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำใหม่ นะ โอเคครับ ก็ เออรีบ เออ ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มีคนฝากขาย นะ เป็นท่อ เป็นท่อ ไอ้เวฟร้อยยี่ห้า นะครับ แต่จะเป็นท่อมันจะเป็นท่อท่อปลอม ไม่ใช่ท่อศูนย์แท้นะ ก็ผมขายแค่ห้าร้อยค่าท่อ นะครับ ค่าส่งไม่รวม เนาะ คอก็เป็นคอเดิมนะ มันมีน้องฝากขายนะ มัน ไม่รู้จะไปขายที่ไหนก็เลยมามาขาย มาฝากให้ ถ้าไม่ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็เก็บไว้นี่แหละ มันก็ไม่ได้หายไปไหน เนาะ เผื่อมีคนอยากจะได้ก็ ผมก็เก็บไว้นี่แหละ แต่ถ้าใครอยากจะได้เอาไปทำท่อผ่าหรือว่ายังไง หรือว่าใครอยากจะให้ผมผ่าให้ก็ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นท่อ ท่อปลอมอยู่แล้วอะนะ แต่ก็ ถ้าผ่าไปด้วยก็บวกไป แปดร้อย นะ ก็ประมาณ ประมาณพัน เท่าไหร่วะ พันสามไม่รวมค่าส่ง ค่าส่งก็ราวๆประมาณ ถ้า อี เอ็ม เอส นะ ถ้า อี เอ็ม เอส ที่ผมเคยส่งให้ลูกค้าตอนนั้นก็ ร้อยเจ็ดสิบจนถึงสองร้อยประมาณนี้ แต่ค่าส่งก็ เดี๋ยวค่อยบวกทีหลังก็ได้ ถ้าอยากจะเอาจริงๆนะ อ่า ก็มาบอกแค่นี้แหละ เพราะว่า มัน มันก็เป็นแต่แล้วแต่คนชอบแล้วกัน เผื่อใครจะเอาไปผ่าหรือว่าจะให้ผมผ่าให้ก็ได้ ค่าผ่าผมมาคิดแค่ค่ายายแก้ว นะ เพราะว่าค่าแรงอะไรผมไม่ได้คิด ค่าผ่าก็แค่แปดร้อย นะ ใช่ไหม ก็มันเดิมๆ หรือว่าใครอยากจะไปใส่ เอาไว้หนีตำรวจตำรวจก็ได้ เพราะว่ามันเป็นท่อเดิม แต่ว่ามันไม่ใช่ของแท้เท่านั้นเอง คอก็เป็นคอเดิม ไม่ได้ไป สับเลดไม่ได้ไป ตัด คือมัน มันซื้อมายังไงมันก็เป็นอย่างนั้นเลยนะ ส่วนไอ้ตรงหูยึดมันไปเชื่อมมา แล้วตรงนี้มันงอ นะ ไม่เป็นไร นะครับ ถ้าไม่เอาเดี๋ยวผมตัดให้ ถ้าอยากจะได้ให้มันกลับไปเหมือนเดิมก็เดี๋ยวผมตัดให้ เดี๋ยวผมทำให้เนาะ โอเคก็ นี่ก็มาส่งงานคอเวฟร้อยเฉยๆ นะครับ วันนี้ก็คงจะเชื่อมไม่ได้ ถึงอยากจะเชื่อมให้ก็เชื่อมไม่ได้ นะ ก็ ต้องรอพรุ่งนี้แล้วมั้ง พรุ่งนี้วันจันทร์ นะ ก็มันก็จะกองไว้อยู่อย่างนี้แหละ นะ ใครสนใจก็ทักมา อันนี้เป็นของ เวฟร้อยสิบไอตัวใหม่ อ่า อันนี้เป็น เวฟร้อย อันนี้ประวานสามคอ ประวานสามคอ แล้วอันนี้เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรารีบให้เนาะ ก็อยากจะทำให้ทำให้มันเสร็จแล้วแหละ เพราะว่าผมก็ไม่ได้พักอะไรเลย ทำงานทั้งวัน ทุกวันนะ ทำงานอยู่ทุกวัน ไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ไปอะไรเลย เขาหยุดกันผมก็ไม่ได้หยุดนะ โอเค น่าจะเข้าใจเนาะ อ่ะ ไป